ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 6 กับ 5 เจาะ 60 64 เน้น 62 68 เจาะ 50 54 เน้น 52 และ 58 ชุด 3 ตัว 7 6 5 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ